ปิ่นโตเมีย กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีขุนหลวงประจักษ์ผู้มีหน้าที่จดหมายเหตุ และรับส่งหนังสือราชการไปมาระหว่างหัวเมือง เป็นผู้มีรูปงาม สติปัญญาเฉียบแหลม หากแต่เป็นบุตรเพียงคนเดียวของแม่หญิงเอียด ผู้เป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว มีกิจการค้าขายตั้งอยู่ริมคลอง แม่เอียดนั้น แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นแม่หญิงมั่งคั่ง แต่กลับเป็นหญิงใจแคบ รักลูกประหนึ่งแก้วตาดวงใจ และไม่เคยเห็นหญิงคนใดพอจะคู่ควรกับบุตรชายของนาง อยู่มาวันหนึ่ง นายประจักษ์ได้ไปติดต่อราชการที่ปากน้ำ ได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านแสนซื่อ ผิวผ่องโสภา พูดจานุ่มนวล มีความรู้รอบ แม้ไม่ถึงกับเรียนจบจากโรงเรียนกุลสตรี แต่ก็ยังเรียนหนังสือจากวัด อ่านออกเขียนได้ และทำกับข้าวเก่งยิ่งกว่าแม่ครัวหลวงเสียอีก นายประจักษ์หลงรักแม่สายในชั่วพริบตา และไม่นานจากนั้นนั่นเอง ทั้งสองก็แต่งงานกันอย่างเรียบง่าย เมื่อแม่สายย้ายมาอยู่ในเรือนใหญ่ ซึ่งเป็นเรือนของแม่สามี แม่เอียดนั้นต้อนรับเงียบขรึม ไม่มีถ้อยคำอ่อนหวาน อยู่บ้านนี้ต้องรู้จักหน้าที่นะ เสียงของแม่เอียดไม่ดุดันนัก แต่เย็นชาเหมือนน้ำในโอ่งกลางฤดูฝน ตั้งแต่วันแรก สายในฐานะเมียของลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ก็ถูกวางให้อยู่ต่ำกว่าอย่างชัดเจน งานบ้านงานครัวกลายเป็นภาระประจำ แม้จะไม่มีคำด่าว่าตรงๆ แต่สายตาและการกระทำของแม่สามี กลับร้ายลึกยิ่งกว่าที่คิด สายทำกับข้าวใส่ปิ่นโตให้ประจักษ์ทุกเช้า โดยใส่ใจทุกเมนูเหมือนเป็นจดหมายรัก แต่แม่เอียดกลับแอบเอาปิ่นโตนั้นไปเปิดดูทุกครั้ง บางครั้งถึงขั้นเปลี่ยนกับข้าวหรือตักทิ้งบ้าง ในสายตาแม่เอียด สายไม่ใช่คนที่เหมาะสมจะมาเป็นลูกสะใภ้ของตระกูล เธอเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่เผลอใช้เสน่ห์ปลายจวักมัดใจลูกชายของเธอเอาไว้ได้ บ่ายวันหนึ่งหลวงประจักษ์นั่งใต้ร่มไม้กลางลานราชการ รอบวงมีเจ้าหน้าที่ทางการหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ร่วมวงกันกินข้าวครึกครื้น แต่ละคนล้วนมีอาหารเรียงรายในถาดปิ่นโตชั้นดี มีทั้งแกงกะทิใส่เครื่องสมบูรณ์ ไข่พะโล้หอมกรุ่น หรือผัดเนื้อน้ำมันหอยปรุงอย่างพิถีพิถัน ประจักษ์เปิดปิ่นโตชั้นแรกขึ้นมาแทบไม่ต้องใช้ตากลิ่นก็พุ่งมาเตะจมูกก่อนใคร กลิ่นปลาแห้งปิ้งราดน้ำปลาและข้าวสวยตักแน่นๆไร้เงาแกงหรูหรือเครื่องเคียงมากมายมีเพียงพริกขี้หนูตำกับหอมแดงหั่นวางไว้ข้างๆ เสียงหนึ่งในวงพูดขึ้นแต่ดังพอจะให้ได้ยินทั้งวง โอ้โหคุณหลวงกินปลาแห้งหรือพี่ชาย อีกคนหัวเราะเสริม ได้ข่าวว่าได้แม่เรือนใหม่สงสัยเพิ่งหัดเข้าครัวหรือเปล่า บางคนฟังก็หัวเราะแห้งๆบางคนทำเพียงส่งสายตาให้เห็นแต่ประจักษ์กลับนั่งนิ่งตักข้าวเข้าปากช้าๆไม่มีคำพูดใดออกจากปาก แต่ในใจหลวงประจักษ์กลับรู้สึกเจือจางเขาไม่แคร์ว่าตัวเองกินอะไรแต่สายตาของเพื่อนร่วมงานที่มองมาเหมือนหอกเล็กๆนับสิบเล่มทิ่มมาเงียบๆระหว่างเสียงหัวเราะที่แสนเบาแต่คมชัดในหัวใจ ระหว่างทางกลับบ้านเขานั่งนิ่งในเรือมือแตะขอบเรือมองผิวน้ำกระเพื่อมไปเรื่อยๆ คำถามวนเวียนอยู่ในหัว เพราะอะไรทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เมื่อกลับถึงบ้านบรรยากาศยามเย็นชื้นๆจากคลองลอยคลุ้งกลิ่นฟืนจากหลังครัวแม่สายกำลังก้มหน้าตำน้ำพริกอยู่หน้าครกแสงไฟจากตะเกียงริมครัวกระทบเงาเธอบนฝาไม้ทำให้ร่างเล็กๆของเมียดูเป็นคนแบกโลกทั้งใบเอาไว้เส้นผมหลุดออกจากมวยอย่างไม่ตั้งใจ เม็ดเหงื่อไหลจากขมับลงข้างแก้มมือข้างหนึ่งประคองครกมืออีกข้างหนึ่งตำอย่างมีจังหวะ เขามองภาพนั้นแล้วเงียบความเหน็ดเหนื่อยของหญิงสาวคนหนึ่งที่ทั้งวันไม่ได้พักกับไม่เคยบ่นพึมพำ เขาไม่กล้าพูดเรื่องกล่องข้าวไม่ใช่เพราะกลัวเมียจะร้องไห้แต่เพราะเขากลัวว่าเธอจะเสียใจ ภายในเรือนใหญ่ที่เงียบสงบ มีเพียงแม่เอียดที่นั่งอยู่บนตั้งไม้อย่างสง่างามมือแก่ช้าๆใช้ไม้เคาะพื้นเบาๆเป็นจังหวะ สายตายังคงมองผ่านหน้าต่างมองลงไปยังครัว นางเห็นลูกชายกลับมาแล้วเห็นเขาเดินเข้าไปใกล้เมียเห็นเขาวางปิ่นโตลงอย่างเบาแต่ไม่เห็นว่าเขาจะพูดอะไรกับเมียเลย ไม่มีเสียงดุด่าไม่มีคำต่อว่าไม่มีแม้แต่คิ้วขมวดใส่แม่เอียดขมวดคิ้วเสียเองแทนในใจคิดเหตุใดลูกถึงไม่รู้จักขบคิดหญิงใดจะคู่ควร ในความเงียบของบ้านแม่สามีไม่พูดอะไรแต่สายตาของนางชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดคือสายตาของคนที่ผิดหวังผิดหวังที่แผนวันนี้ไม่ได้ดั่งใจ เธอหวังให้ลูกชายตอกเมียสักคำ ให้เกิดปริแตกในใจ ให้สะใภ้คนนั้นรู้ว่าข้าวกล่องก็สะท้อนฐานะในเรือน เย็นวันนั้นหลังจากหลวงประจักษ์วางปิ่นโตลงในครัว แล้วพูดกับแม่สายเพียงเล็กน้อย เขาเดินขึ้นเรือนฝีเท้าแน่วแน่ แต่ในใจลังเลอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่ได้โกรธไม่ได้คับแค้นใจ แต่รู้เพียงแค่ความเงียบในวันนี้ มันเหนื่อยกว่าการออกศึก เมื่อเขาก้าวขึ้นเรือน ก็พบกับแม่ของเขานั่งอยู่ตามเดิม ในชุดผ้าลายไทยที่สวมอยู่นั้นเรียบร้อย ไร้รอยยับ เส้นผมของแม่ถูกรัดรวบขึ้นตึงรัดด้วยปิ่นเงิน ริมฝีปากบางๆนั้นแน่นิ่ง ราวกับรับรู้ทุกสิ่งในโลกนอกจากลูกชายของตน กลับมาแล้วเหรอลูก เสียงแม่เย็นนิ่งและมีจังหวะเฉพาะตัว แฝงน้ำเสียงอ่อนโยนพอประมาณ แต่คมราวกับสังหารได้ด้วยคำพูด งานที่ปากน้ำเป็นอย่างไรบ้างล่ะ แม่ถามเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่สายตากลับแนบแน่น ยิ่งกว่าฝีเข็มปักลงบนผ้าชั้นครู เรียบร้อยดีขอรับ เขาตอบสั้นชัดและไม่เสียมารยาท แม่พยักหน้าเบาๆก่อนจะเว้นช่วง เหมือนจะจบบทสนทนา แต่แล้วประโยคหนึ่งก็ตามมาอย่างแผ่วเบา แล้วกับข้าวในปิ่นโตวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง น้ำเสียงนั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เหมือนเงาในดวงตาแปรเปลี่ยน กลายเป็นเงาของความคาดหวังและรอคอย แม่เอียดไม่ได้มองหน้าเขาตรงๆ แต่ใช้ปลายตาลูบตะเข็บผ้าปูตั้งอย่างเบาๆ ใจของนางเฝ้ารอคำพูดหนึ่ง คำบ่น คำตำหนิ หรืออย่างน้อยก็ผิดหวัง แต่ลูกชายกลับตอบเบาๆ อย่างไม่เร่งร้อน เหมือนกล่าวเรื่องที่ไร้ความหมาย ดีขอรับ เพียงคำเดียวเท่านั้น เหมือนสายลมที่พัดผ่านสวนดอกไม้ แต่กลับทำให้บางดอกหักโค่นโดยไม่มีใครเห็น แม่เอียดชะงักไปครู่หนึ่ง ริมฝีปากเม้มแน่นขึ้น ดวงตาที่ยังมองออกไปที่สวนหน้าบ้าน เหมือนหันเหไม่มีใครเห็นว่าในอกมีอะไรสั่นไหวอยู่ข้างใน จะดีได้อย่างไร ก็ข้าวธรรมดาเช่นนั้น ไม่มีแกงเนื้อดีๆ ในวงงานเขาก็หัวเราะเยาะ แต่ลูกข้ากลับบอกว่าดี นางครุ่นคิดอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะถ้าพูดก็เท่ากับยอมรับว่าตนเป็นคนลงมือเปลี่ยนกล่องข้าว และนั่นเป็นสิ่งที่แม่เอียดภูมิใจ ความเงียบคืบคลานไปทั่วเรือน หลวงประจักษ์เดินผ่านแม่ไป เหมือนลูกไม้ที่หล่นไกลต้นโดยไม่รู้ตัว สายไม่ได้ถูกกล่าวโทษ แต่สิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับแม่เอียด ไม่ใช่เพราะแผนล้มเหลว แต่เพราะคำว่าดีของลูกชาย ดันไปเข้าข้างเมียที่นางยังไม่อาจรับได้ เสียงเข็มนาฬิกากลางบ้านเดินช้าๆ ท่ามกลางอารมณ์ของหญิงชราที่เหมือนฟืนเปียกไฟไหม้ช้าๆแต่ไม่ทันดับเสียที เช้าวันถัดมาในครัวไม้หลังบ้าน สายตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันเปลี่ยนสี เธอก้มๆเงยๆอยู่หน้าเตาไฟที่ลุกโชน มือเดียวหั่นตะไคร้อย่างมั่นคง กลิ่นหอมของแกงเลียงผักรวมโชยออกมาจากหม้อเคลือบ กับข้าววันนี้มีทั้งไข่ลูกเขยสีทอง ผัดบวบหอมหวาน และปลาทอดราดน้ำจิ้มสามรส ทุกอย่างลงตัวอย่างประณีต สายใช้ผ้าสะอาด ถอดปิ่นโตอย่างเรียบร้อย ก่อนจะยกไปวางที่หน้าครัว รอเวลาให้ประจักษ์มาหยิบ แต่ในมุมเงาของเรือนใหญ่นั้น มีดวงตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ตลอด แม่เอียดยืนอยู่บนเรือนด้านใน ดวงตาแหลมคมมองไปยังปิ่นโตที่ถูกจัดอย่างวิจิตร ริมฝีปากเม้มแน่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆหันไปส่งสัญญาณให้คนใช้เก่าแก่ แล้วจึงเดินกลับขึ้นเรือนอย่างสง่า ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานนักในขณะแม่สายกำลังเดินไปล้างมือล้างหน้า มือของแม่ละม่อมก็ลอบมาเงียบๆ เปิดฝาปิ่นโตอย่างชำนาญ ถอดอาหารออกอย่างคล่องแคล่ว ราวกับเคยทำมานับครั้งไม่ถ้วน อาหารเดิมในปิ่นโตถูกแทนที่ด้วยน้ำพริกปลาย่างที่แทบไม่มีเครื่องเคียง และไข่ต้มที่ปอกถลอก ก่อนฝาจะถูกปิดลงทุกอย่างเสร็จสิ้น เงียบสะอาดและแนบเนียน ในใจของแม่เอียดนั้นเป้าหมายของนางชัดเจน ไม่ใช่แค่ทำให้ลูกขายหน้า แต่ต้องการให้เกิดรอยร้าวเล็กๆในใจประจักษ์ ว่าเมียของเขาไม่ใส่ใจ ไม่รู้กาลเทศะให้ชายหนุ่มผู้มั่งมีในหน้าที่การงาน รู้สึกว่าสายอาจไม่สมควรเป็นแม่ศรีเรือน และเช้าวันนั้น หลวงประจักษ์ก้าวออกมาจากเรือนด้วยสีหน้าเรียบเฉย มือหนึ่งถือปิ่นโตแน่นหนาไปตามทางไม้ทอดยาวสู่เรือ ไม่รู้ว่ากล่องข้าวแห่งรักที่เขาคิดว่าเมียใส่ใจ ถูกแปลเปลี่ยนด้วยมือของผู้ที่รักเขาในแบบผิดๆ และช่วงกลางวันที่วงข้าวกลางลานศาลากลางเมือง บรรดาขุนนางข้าราชการในหัวเมือง นั่งเรียงราย กลิ่นข้าวปลาอาหารหรูรอยอบอวน หลายคนเปิดปิ่นโตโชว์ฝีมือแม่บ้าน เมื่อประจักษ์เปิดปิ่นโต กลิ่นน้ำพริกปลาย่างก็ลอยตลบเป็นอันดับแรก ไข่ต้มหนึ่งฟองปอกถลอกกระดำกระด่าง วางเด่นกลางกล่อง เสียงรอบวงเงียบลงก่อนจะมีเสียงกระแอมและหัวเราะในลำคอเบาๆ สงสัยว่าแม่บ้านของขุนหลวงน่าจะอยากให้ลดหุ่นกระมัง หรือที่บ้านของท่านกินอย่างนี้ทุกมื้อล่ะ เสียงหนึ่งแซวเล่น แต่ดวงตาเหล่านั้นแอบจ้องจับผิด จ้องมาที่ประจักษ์ เขาไม่ได้ตอบโต้ เพียงแต่ตักข้าวเข้าปากเงียบๆ และในยามเย็น หลวงประจักษ์กลับมาถึงเรือน ในอาการที่เงียบสงบเช่นเคยทุกวัน แต่ภายในกลับไม่เหมือนเดิม เหมือนคนที่เดินกลับเข้าบ้าน แต่ในใจยังติดอยู่กับวงข้าวที่ศาลาวันนี้ เพราะไม่ใช่แค่กลิ่นน้ำพริกติดปลายจมูก แต่เป็นกลิ่นความสงสัยที่เริ่มรบกวนใจไม่หยุด เขาก้าวเท้าขึ้นเรือนอย่างเงียบเชียบ ผ่านแม่ของตนที่นั่งอ่านหนังสือธรรมะอยู่ริมหน้าต่าง แม่ไม่ได้มองเขาตรงๆ แต่ห่างตาแม่กวาดมาสะกิดเล็กน้อย ก่อนจะกลับไปนั่งจุดเดิม ใต้ถุนบ้าน สายกำลังนั่งเด็ดผักอยู่หน้าครัว ก็เงยหน้าขึ้นมาเห็นเขา รอยยิ้มเล็กๆของเธอนั้นเหมือนยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ประจักษ์กลับมองแล้วยิ่งหนักอก หลังจากอาบน้ำชำระร่างกาย เขาจึงเดินมานั่งใกล้ๆเธอ เงียบไปชั่วครู่ เหมือนกำลังหาคำพูดที่ไม่ทำให้ใครเสียใจ สาย เจ้าเคยทำกับข้าวตำราชาววังหรือไม่ เขาถามออกมาเรียบๆ แววตายังมองไปที่ผักในมือ ไม่ใช่หน้าของเธอโดยตรง แม่สายชะงักมือเบาๆ มือที่กำลังเด็ดผักบุ้งหยุดค้าง แต่เงยหน้าขึ้นมองสามีด้วยดวงตาที่ไม่ใช่ความน้อยใจ แต่เป็นความแปลกใจลึกๆ ข้าเคยอ่านเจอในตำราเจ้าค่ะ เคยลองทำบ้าง แต่ก็ไม่อาจครบเครื่องอย่างในวัง ท่านถามเช่นนี้ เพราะเหตุใดหรือเจ้าคะ เสียงของเธอนั้นอ่อนนุ่มอย่างเคย แต่แฝงด้วยความระแวงระวัง ประจักษ์นิ่งไปพักหนึ่ง สายตาวูบหนึ่งเหมือนมีอะไรอยู่ใต้ม่าน ไม่มีอะไรหรอก เมื่อคำถามจบลง และคำตอบก็สิ้นสุด ในถ้อยคำเพียงว่าไม่มีอะไร หลวงประจักษ์หันหลังให้แม่สาย ทิ้งไว้เพียงเงาผ่านหลังที่ตรง แต่ดูหนักอึ้งกว่าเคย เขาเดินจากไปโดยไม่พูดคำลา ทิ้งเธอไว้กับเสียงจักจั่นและความรู้สึกบางอย่างที่ร้อนขึ้นกลางอก อย่างอธิบายไม่ถูก แม่สายมองแผ่นหลังเขาจนลับตาไป ในใจรู้สึกว่าวันนี้ไม่เหมือนวันก่อนๆ ดวงตาเขานั้นแม้นไม่เคยโกหก แต่ครั้งนี้ก็เหมือนมีบางอย่างปิดไว้ ไม่ยอมให้เธอเข้าไปถึง บนเรือนใหญ่ เสียงเท้าหนักๆของประจักษ์ดังขึ้น บนกระดานไม้ แม่เอียดนั่งรออยู่ก่อนแล้วนางทับทีเป็นพลิกหน้าหนังสือธรรมะในมือ แต่สายตากลับจ้องไปที่ลูกชาย ตั้งแต่ยังไม่ทันยกเท้าขึ้นมาใกล้ ดูหน้าเจ้าวันนี้มีอะไรติดค้างในอกอยู่หรือไม่ แม่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นจัด ราวกับรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังทุกข์ ประจักษ์นิ่งไปนิดหนึ่ง ก่อนจะทอดตัวลงบนตั้งไม้ข้างแม่ มือเขาประสานกันแน่น แล้วถอนหายใจเบาๆเล็ดลอดออกมา จากชายผู้ไม่เคยแสดงความรู้สึกให้ใครเห็น วันนี้เพื่อนของลูกแซวเรื่องข้าวในปิ่นโตขอรับท่านแม่ เขาเว้นจังหวะก่อนจะกล่าวต่อ กับข้าวในปิ่นโตมีเพียงผักกับพริกนิดหน่อยและไข่ต้ม แม่ว่ามันน่าอายไหมขอรับ แม่เอียดฟังแล้วทำทีเป็นตกใจ ก่อนจะถอนหายใจเชื่องช้ายาวนาน สายตาเลื่อนลอยออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่ในใจ แม่เคยบอกลูกแล้วว่าผู้หญิงคนหนึ่ง แม้จะทำกับข้าวได้ ก็ไม่ได้สมควรว่าจะเอามาเป็นเมีย แม่สายนางไม่เข้าใจเรื่องกาลเทศะ หรือควรให้เกียรติสามีอย่างไร นางเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้าน หาได้รู้เรื่องไม่ ประจักษ์ฟังแล้วนิ่ง คำพูดนั้นไม่ใช่คำตัดสิน แต่เหมือนมีอะไรทิ่มลงกลางใจเขาเบาๆ แม่รู้ว่าเมียของลูกเป็นหญิงดี แต่งานที่มีหน้ามีตาลูกทำอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หากจะให้ขุนนางผู้อื่นมองลูกเป็นเพียง ชายที่เมียหุงข้าวใส่น้ำพริกธรรมดามาให้ แม่ก็กลัวว่ามันจะกระทบศักดิ์ศรีของเจ้าโดยไม่รู้ตัว คำพูดนั้นทำให้ประจักษ์เอนหลังพิงเสา แววตาของเขาไม่ใช่คนที่หวั่นไหว แต่คือคนที่เริ่มลังเล ลังเลในสิ่งที่เขาเคยเชื่อมั่นเต็มหัวใจ ว่าเมียของเขาจะไม่มีวันละเลยแม้แต่เรื่องเล็กน้อย แม่เอียดมองลูกชายเงียบๆ เห็นแววความคิดผุดขึ้นมาในดวงตาเขา แม่ไม่ได้พูดต่อ แต่ในใจกลับพึมพำว่า ค่อยๆ ปล่อยให้เจ้าคิดต่อเอง เมื่อเจ้าเริ่มมีรอยร้าวในศรัทธา ต่อไปแม่ไม่ต้องพูดอะไรอีก นางสายก็จะกระเด็นออกจากบ้านหลังนี้ไปเอง <laughs> เมื่อแสงสุดท้ายของวันเริ่มจางลง ลมยามค่ำก็พัดเอากลิ่นดิน และกลิ่นน้ำจากคลองมาปะทะเรือนใหญ่ แม่เอียดนั่งเงียบอยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าของแม่ละม่อมคนรับใช้ เดินเข้ามาอย่างเช่นเคย ก้มหน้าเงียบๆ ราวกับรู้ว่าคืนนี้จะมีคำสั่งพิเศษ พรุ่งนี้ไปบอกหญิงแม้นให้เตรียมปิ่นโตใส่ของดีของหรูเท่าที่จะมีได้ ให้เหมาะกับศักดิ์ศรีลูกค่ะ น้ำเสียงของแม่เอียดเย็น แต่เด็ดขาด ไม่ใช่เสียงของหญิงสูงวัยที่เหนื่อยล้า หากแต่เป็นเสียงของผู้นำศึกที่รู้ว่าเกมกำลังเข้าทาง แม่ละม่อมเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความลังเล แต่ก็ไม่กล้าทัก เพียงรับคำแล้วเดินถอยหลังออกไปเงียบๆ ชื่อของหญิงแม้นไม่ได้หลุดออกจากปากมานานนัก หญิงสาวผู้เป็นลูกเศรษฐีผู้ดีเก่า เป็นหญิงงามสง่าใบหน้ารูปไข่ ดวงตาฉลาดทันคน รู้จักกริยามารยาทและการวางตัวในวงขุนนาง นางคือหญิงที่แม่เอียดหมายตาไว้ตั้งแต่แรก ว่าคู่ควรจะเป็นแม่ศรีเรือนของหลวงประจักษ์ แต่โชคชะตากลับพาแม่สายเข้ามา หญิงบ้านๆที่แม่เอียดมองว่าไม่มีหัวนอนปลายเท้า แม้จะอ่อนโยนขยันขันแข็งและมีน้ำใจ แต่นั้นไม่เพียงพอสำหรับลูกชายที่นางเลี้ยงมาด้วยความภูมิสูงเช่นนี้ ค่ำคืนนั้นแม่เอียดหลับตาลงในที่สุด แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยภาพปิ่นโตของวันรุ่งขึ้น ที่หรูหราเกินหญิงบ้านป่าจะเข้าใจ ตอนเช้าใกล้เข้ามาทุกขณะ รุ่งเช้าของอีกวัน สายตื่นขึ้นมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันสว่างเช่นทุกวัน เธอจัดอาหารลงปิ่นโตอย่างประณีต เฝ้ารอให้สามีมาหยิบมันไปเหมือนทุกวัน แต่ในใจเริ่มแทรกด้วยความสงสัยลึกๆ ตั้งแต่คำถามเมื่อคืน แววตาของเขาหลบ ตั้งแต่ความเงียบที่ไม่เหมือนเดิม ด้านบนเรือน ขุนประจักษ์ลงจากห้องแต่งตัวเรียบร้อยในชุดรับราชการ ใบหน้าเรียบนิ่งตามเคย เมื่อสายตาเห็นปิ่นโตวางอยู่ตรงหน้า เขากลับรู้สึกบางอย่างในใจ มือเขายื่นไปจับหูปิ่นโตนั้นช้าๆ แต่ก่อนจะหันหลังจากไป เสียงรองเท้าแตะเบาๆ จากด้านหน้าบ้านก็ดังขึ้น ขุนหลวงเจ้าขา เสียงนั้นนุ่มนวลชัดเจน ขุนประจักษ์หันมาอย่างแปลกประหลาดใจ ก่อนจะเห็นร่างหญิงแม้นยืนอยู่ตรงเชิงบันได ในมือของเธอมีปิ่นโตเคลือบลายทองอย่างประณีต หญิงแม้นยิ้มให้เขาอย่างพอดิบพอดี ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป สายตาเจียมตัว แต่แฝงด้วยความมั่นใจในบทบาทของตน วันนี้ดิฉันทำกับข้าวเองเจ้าค่ะ เห็นแม่เอียดบอกว่าท่านขุนชอบของรสไม่จัด ก็เลยลองทำดู หวังว่าคุณหลวงจะไม่รังเกียจนะเจ้าค่ะ คำพูดนั้นเปล่งออกมาอย่างอ่อนโยน แต่กลับกระแทกเข้าอกของขุนประจักษ์ เขาหันมองปิ่นโตของสายในมือ และอีกมือหนึ่งกำลังถูกหญิงแม้นยื่นปิ่นโตมาให้ ความลังเลเกิดขึ้น เหมือนมีมือสองมือฉุดเขาไว้คนละทาง ด้านหนึ่งคือความรัก ความผูกพันเรียบง่ายของแม่สาย อีกด้านหนึ่งคือความพร้อม ความงดงามและความพอดีของหญิงแม้น แต่สุดท้ายเขาก็เอื้อมมือไปรับปิ่นโตจากหญิงแม้นไว้ในมืออย่างเสียไม่ได้ หญิงแม้นยิ้มเบาๆ แล้วค้องตัวอย่างเรียบร้อย ก่อนจะหันเดินไปเงียบๆ โดยที่ไม่รอคำตอบจากเขา ในเรือที่แล่นออกไปตามคลอง มีชายคนหนึ่งนั่งเงียบอยู่กลางลำ ในมือของเขาถือปิ่นโตทั้งสอง เสียงน้ำกระทบไม้เรือเป็นจังหวะ แต่ในใจของเขาไม่มีจังหวะใดเลย นอกจากเสียงความคิดที่ตีกันวุ่นวาย เขาเอื้อมมือไปเปิดปิ่นโตของภรรยา กลิ่นกับข้าวเดิมลอยขึ้นมาชัดเจน ประจักษ์หลุบตามองอย่างนิ่ง แล้วจึงค่อยๆหันไปเปิดปิ่นโตของหญิงแม้น และทันทีที่เปิดฝาออก กลิ่นข้าวหอมของข้าวแช่และเครื่องเคียงจัดเต็ม ก็ลอยเตะจมูก หมูฝอยทอดกรอบทรงเครื่องเคียงเป็นชั้น ผักแกะสลักลายสวยงาม แม้แต่ข้าวก็ยังอบด้วยดอกมะลิ มีกลิ่นหอมอ่อนๆแทรกในอากาศ เขานิ่งไปนาน ดวงตากวาดมองความแตกต่างราวฟ้ากับเหว ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่มันคือความตั้งใจและประณีต ที่สื่อถึงความหมายบางอย่าง หัวใจของเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะตื่นเต้น แต่เพราะรู้ว่าวันนี้มีอะไรบางอย่างในใจของเขา เริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เรือลำนั้นค่อยๆเทียบท่าหน้าสำนักงาน กล่องข้าวของภรรยาถูกทิ้งไว้ที่มุมท้ายเรือ มีเพียงความรู้สึกผิดที่แฝงแนบแน่นในอก แต่ใบหน้าของเขาแม้จะยังเงียบขรึม แต่ข้างในไม่ต่างจากชายที่ยืนอยู่กลางพายุ ไม่รู้ว่าควรหลบไปทางใด จนกระทั่งถึงยามเที่ยง กลุ่มขุนนางที่ทำงานด้วยกัน ก็ทยอยพากันเดินลงมาที่ลาน หยิบปิ่นโตของตนออกมาเปิด ประจักษ์นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง เสียงช้อนกระทบฝาโลหะดัง เพื่อนร่วมงานชะโงกหน้ามอง โอ้โห วันนี้ขุนหลวง ได้กินอะไรหรูนัก ข้าวแช่หรือขอรับ เสียงฮือฮาดังรอบวง ทุกคนยกช้อนขึ้นมาค้างไว้ มองอย่างน่าสนใจ กับข้าวของขุนหลวงวันนี้ สวยประณีตกว่าของเมียข้าเสียอีก ประจักษ์หัวเราะเบาๆ ข้างในไม่ขำแม้แต่น้อย เขานั่งฟังคำชมจากเพื่อนร่วมวง คำชมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก แต่กลับกลายเป็นคำโกหกเพียงเพราะไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าพูดปิ่นโตนี้ไม่ใช่ของภรรยาเขา ไม่ใช่ของแม่สาย มือที่ตักข้าวชะงักเล็กน้อย ขณะสายตากวาดมอง สีสันของผักที่แกะสลัก ทุกอย่างสวยงามอย่างไม่อาจตำหนิได้ แต่กลับไม่มีรสชาติความผูกพันที่เขาคุ้นเคย เพื่อนบางคนแซวต่อ สงสัยวันนี้ภรรยาของขุนหลวง คงตั้งใจทำอย่างพิเศษแน่ ในจังหวะที่เสียงหัวเราะยังไม่จาง เขากลับรู้สึกเหมือนเสียงทุกอย่างเบาลง เหลือเพียงความคิดของตนที่ดังกึกก้อง มือเขากำแน่นรอบช้อน กินข้าวแช่ไม่กี่คำ แต่รู้สึกเหมือนกำลังกินความลำบากใจของตัวเอง ยามบ่ายเขานั่งอยู่ในห้องทำงาน มือขวาของเขายังวางอยู่บนฝาปิ่นโตที่ว่างเปล่า กล่องนั้นไม่ใช่ของเมีย แต่มันกลับได้รับความชมมากมาย และเขาเองก็รู้สึกดีกับสิ่งนั้น ความรู้สึกผิดกับความภาคภูมิใจกำลังแย่งของพื้นที่ในใจกันยังดุดัน คำพูดเพื่อนยังก้องในหู เขาควรรู้สึกภูมิใจหรือเจ็บปวด เพราะปิ่นโตนั้นไม่ใช่ฝีมือของคนที่เขารัก แต่กลับเป็นของหญิงอื่นที่แม่เขาเลือกไว้แทน เวลาผ่านไปกระทั่งพลบค่ำ เมื่อกลับถึงเรือน แม่สายไม่ได้อยู่ตรงชานบ้านอย่างเคย มีเพียงเสียงชามในครัว ประจักษ์เดินเข้าไปที่เรือนเงียบๆ แต่มือกำลังก้าวพ้น เฉลี่ยเรือ เสียงบางอย่างก็สะกิดหูเขา เขาหยุดฝีเท้าเพราะได้ยินเสียงคุยกันเบาๆ เสียงหนึ่งคุ้นเคยชัดเจนว่าเป็นแม่ของเขา อีกเสียงคือแม่ละม่อมคนรับใช้เก่าแก่ประจำบ้าน วันนี้ลูกของข้าเอากล่องข้าวของหญิงแม้นไปจริงๆใช่ไหม เสียงของแม่เอียดดังพอให้ได้ยิน แม่ละม่อมตอบกลับ เรียบร้อยเจ้าค่ะ อีกไม่นานหรอก ประจักษ์ก็จะได้เห็นว่าผู้หญิงบ้านๆคนนั้นไม่เหมาะจะเคียงข้างเขาเลย และวินาทีนั้น ภาพทั้งหมดก็ชัดเจน ภาพของสายที่ตื่นแต่เช้า หญิงที่ไม่เคยพูดจาตัดพ้อแม้แต่คำเดียว ผู้หญิงที่เคยยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น เธอไม่เคยรู้เลยว่าทุกเช้าข้าวของเธอไม่ได้เดินทางไปถึงปากสามี ดวงตาประจักษ์ค่อยๆแดงขึ้น ไม่ใช่เพราะโกรธใคร แต่เพราะเขาเพิ่งรู้ว่า เขาเองนี่แหละ คือคนที่ทรยศเธอโดยไม่รู้ตัว เขาถอยหลังออกมาเงียบๆ มือแน่นหิ้วปิ่นโต เสียงหัวเราะของแม่ที่ยังไม่รู้ว่าเขาได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว เกมที่คิดว่าจะชนะนั้นกำลังทำลายศรัทธาของลูกที่เธอเลี้ยงมาเองไปทีละน้อย รุ่งเช้าของวันใหม่ ขุนประจักษ์ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หัวใจเขาแน่นเต็มไปด้วยสิ่งอยากรู้ และสิ่งที่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยตา เขาแอบมองผ่านช่องระเบียงไม้ เห็นแม่ละม่อมเดินตรงไปที่ครัว ถือปิ่นโตของแม่สายไว้ในมือ แม่ละม่อมเปิดฝาปิ่นโตของสายที่มีอาหารหรูหรา เธอมองซ้ายมองขวาก่อนจะหยิบอาหารอีกชุดออกจากตะกร้า แล้วค่อยๆเปลี่ยนของทั้งหมดลงไปแทน เขาเห็นทุกอย่างชัดเจน ขุนหลวงประจักษ์สูดลมหายใจยาว น้ำเสียงของแม่ดังแว่วในหัว ผู้หญิงบ้านๆแบบนั้นไม่คู่ควร แต่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้ กลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เธอไม่ใช่ผู้หญิงบ้านๆที่ไม่คู่ควร แต่เธอคือหญิงชาววังในหัวใจของเขาเอง ผู้เป็นที่รัก ซื่อสัตย์ อดทน และไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยสักนิด เขาก้าวออกมาช้าๆ แม่ละม่อมสะดุ้งเมื่อเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น ขุนหลวง ไม่ต้องพูด ข้าเห็นหมดแล้ว แววตานั้นเปลี่ยมด้วยความผิดหวังมากกว่าความโกรธ จากนั้นเขาก็เดินจากไป ไม่แม้แต่จะมองกล่องที่ถูกเปลี่ยนไว้ เพราะวันนี้เขาตัดสินใจแล้ว และไม่อายอาหารที่มาจากมือของเมียอีกต่อไป วันนั้นทั้งวันเขาไม่เปิดปิ่นโตเลย เก็บมันไว้ข้างกาย ทำงานตามหน้าที่ ตกเย็นเขากลับเรือนมาพร้อมกับรอยยิ้ม วันนี้กับข้าวอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ แม่สายหัวเราะเบาๆ ทั้งที่งง ในดวงตาเธอเริ่มมีแววอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง และในคืนเดียวกัน เขาเรียกแม่หญิงแม้นมาพบที่หน้าท่าน้ำ เขากล่าวเพียงสั้นๆ น้ำเสียงชัดเจนและเด็ดขาด อย่ามายุ่งที่เรือนของข้าอีก เพราะข้าไม่อาจทำให้ภรรยาของข้าต้องรู้สึกขุ่นเคืองใจ ขอบใจเจ้ามากที่หวังดีต่อข้า หญิงแม้น้ำตาคลอ แม้นไม่อาจค้านได้แต่ก็รู้ดีว่าคำพูดของเขาไม่ใช่เพียงการปฏิเสธ อีกฟากหนึ่งของเรือน แม่เอียดได้แต่นั่งเงียบ เมื่อเห็นลูกชายกลับมาด้วยแววตาเปี่ยมสุขกับเมียบ้านๆอีกครั้ง แผนทั้งหมดพังลงอย่างเงียบเชียบ แต่สิ่งที่นางเห็นในแววตาของลูกชาย คือความแน่วแน่ที่ไม่เคยมีมาก่อน นางถอนหายใจยาว สายลมค่ำพัดกลิ่นแกงจากกลิ่นที่นางเคยรังเกียจ กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง บางทีความรักของแม่อาจไม่ใช่สิ่งที่ลูกต้องการที่สุด เธอคิดในใจก่อนจะยิ้มบางๆ ยิ้มที่เต็มไปด้วยการยอมแพ้อย่างสงบ เจ้าคงชนะแล้วล่ะ เสียงตะเกียงสั่นไหว เงาของแม่สะท้อนอยู่บนผนังไม้ ราวกับเธอกำลังค่อมหัวให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ที่ไม่เคยสู้ด้วยคำพูดเลยสักคำ แต่ชนะด้วยหัวใจที่มั่นคง ในความดีนั้นคือปิ่นโตของเมียนั่นเองค่ะ นิทานลูกส้มเล่าจบแล้วนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ